ชาวแพผูกแพตั้งแค่ร้าน เรือนชานร้อมกระชังขังปลาขาย ปลูกไผ่เลี้ยงผักปักเสาราย สองชายฝั่งน้ำสะแกกรัง เทือกทิวลิ่วแลสะแกกรัง รุ่มรั้นวังเวียงชีวาชับ ล่องเมือง Uthaithani ธรรม รุ่มน้ำสะแกกรัง เป็นนิจการ อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ในเขียนแผ่นดิน สำหรับเรือนแพที่เราเห็นนี้ถือว่าเป็นศิลปะประเภท ซึ่งเรียกว่าเหลือแห่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ แล้วเป็นเรือนแพที่มีชีวิต คำว่าเรือนแพที่มีชีวิตนั่นหมายถึงว่าชาวแพนั้นได้อาศัยจริงเรือนแพ แล้วชาวแพนั้นก็มีอาชีพแตกต่างกันไป มีทั้งอาชีพรับจ้างเลี้ยงปลาหาปลาทำประมงค้าขาย แต่ที่สำคัญสำหรับชาวแพคือการทำเกษตรลอยน้ำนั่นเอง เป็นภูมิปัญญาและทำมาช้านานแล้ว ก็คือการปลูกผักต่างๆ เช่นผักบุ้งผักกระเฉดเตยหอมไม้ดอกไม้ประดับ แต่ที่สำคัญก็คือการปลูกผักบุ้งนั้นนะครับ ปลูกหนึ่งอย่างได้ประโยชน์สามอย่างจากผักบุ้ง อย่างแรกคือปลูกแล้วนำไปขายเป็นรายได้ อย่างที่สองนำมาทำอาหาร อย่างที่สามที่สำคัญเพราะชาวแพจะมีการเลี้ยงปลากระชัง จะใช้ผักบุ้งนี้เป็นอาหารปลา สำหรับปลาที่เลี้ยงนั้นก็ประกอบด้วยปลาแรดปลาสวายปลาเทโพซึ่งเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นแล้วที่เราเห็นนี้เรือนแพนี้ยังเป็นเรือนแพที่เป็นชุมชนชนหนึ่ง แต่เป็นชุมชนลอยน้ำ ชุมชนแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมือง Uthaithani มีทั้งหมด สิบห้า ชุมชน
อืม
ชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เจ็ด มีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังคาครัวเรือน ประชากรก็ประมาณ หกร้อยสี่สิบหก คน เป็นชุมชนขนาดกลาง นอกจากยังเป็นชุมชนแล้ว เรือนแพในลักษณะนี้ยังมีทะเบียนแพ ปกติแล้วเราอยู่บ้านก็มีทะเบียนบ้านใช่ไหมฮะ ตามสำมะโนครัว แต่ที่นี่ใช้คำว่าแพเลขที่ ยกตัวอย่าง
แพ้ที่
ยกตัวอย่างผมนี้แพเลขที่ สามร้อยหนึ่ง ถนนแพคลองสแกกรัง
อ๋อ
สำหรับทางซ้ายมือนี้เป็นรีสอร์ทแห่งแรก
อืม
ชื่อว่าพญาไม้รีสอร์ท มีทั้งบ้านที่พักแล้วก็แพที่พัก มองเข้าไปด้านหลังเห็นว่ามีต้นยางนาขนาดใหญ่และมีจำนวนมาก เหมือนจะต้นเล็กๆจริงๆก็ต้นใหญ่นะฮะ หลายคนโอบเลย เจ้าของจึงนำมาเป็นโลโก้ หรือว่าสัญลักษณ์พญาไม้รีสอร์ท การมา Uthaithani ทั้งทีโดยเฉพาะยิ่งในเขตเมืองนี้ อาหารปลาแม่น้ำรสชาติอร่อยมาก โดยเฉพาะยิ่งปลาแรด จนให้คำนิยามว่าเกล็ดแข็งน้ำเกล็ดแข็งหน้างุ้มรสนุ่มอร่อยหวาน นะฮะ เดี๋ยวขากลับผมจะเล่าให้ฟังว่ามันรสชาติอร่อยเพราะอะไร มาดูทางขวามือด้านบนนะฮะ บ้านหลังนี้เป็นเรือนไทยทรงเจ็ดหมู่ เจ็ดหมู่คือมีเจ็ดหลังใหญ่นั้นอยู่ในรอบรั้วเดียวกัน แต่ไฮไลท์ที่สำคัญสังเกตที่บานประตูตรงซุ้มต้นไม้คู่นะฮะ ที่บานประตูนั้นเจ้าของบ้านได้แกะสลักในเรื่องรามเกียรติ์ตอนมายราชสะกดทัพ
อ๋อ
พญาพิเภกนั้นดูดวงชะตาของพระรามเห็นว่าจะมีเคราะห์ หนุมานจึงอาสาแปลงกายให้ใหญ่ แล้วโกงพระบาทที่ประทับไว้ในปากดังภาพที่เห็น ดังนั้นแล้วมายราบเป็นควงกระบองแล้วก็พ่นหมอกควันทำให้ทหารทั้งหลายนั้นหลับแล้วก็ลักพาตัวพระรามไปในเมืองบาดาลหวังจะพลิกชีพ เมื่อหนุมานตื่นขึ้นมาแล้วจึงอาสาดำไปเมืองบาดาลแล้วไปรบกับมัจฉานุ เรื่องรามเกียรติ์ตอนมายราบสะกดทัพนะแค่ภาพภาพเดียวสามารถบรรยายได้เป็นนาทีได้สองนาทีนะฮะ สำหรับแพทางขวามือสามหลังนี้นะ ไม่ใช่เป็นแพปอบหยิบนะฮะเป็นแพของเจ้าเรือนี่แหละครับเดี๋ยวกันน่าจะเปิดเป็นโฮมสเตย์นะฮะ
อ๋อ
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะ
อ๋อ
ก็รอประปากับไฟฟ้านะฮะ มาดูยอดเขามูกจู ยอดเขานี้ไม่อยู่ที่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะฮะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชร เป็นธารน้ำไหลมาเรียกแควตากแดดหรือว่าแม่น้ำวังม้า ไหลผ่านจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดธานีจนเป็นแม่น้ำสะแกกรัง แล้วไหลไปด้านหน้าประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลเมตรจะไปจบกับแม่น้ำใหญ่ หรือแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท แต่ว่าความยาวแล้วนะมีความยาวประมาณสองร้อยกว่ากิโลเมตร ซึ่งแม่น้ำสะแกกรังนี้มีความสำคัญมากใช้ทั้งการทำการเกษตรอุปโภคบริโภคและการทำประปาและเป็นที่อยู่อาศัยของชาวแพสะแกกรัง นอกจากนั้นแล้วยังมีความสำคัญในจังหวัดธานีในระดับชาติ เมื่อสักห้าปีที่แล้วมีการจัดงานพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกแม่น้ำสะแกกรังนี้ก็เป็นหนึ่งในสองของจังหวัดธานีในการตักน้ำไปร่วมในงานนั้น ในการตักน้ำนั้นเรียกว่าพิธีพิกรรม นะครับ สำหรับเรือนแพปัจจุบันนี้มีแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าหลังคาครัวเรือนเท่านั้นเอง นะปัจจุบันนี้จะมีผู้หนึ่งผู้ใดมาขอยื่นแบบแปลนขอปลูกสร้างและขอทะเบียนแพไม่ได้แล้วเพราะส่วนราชการนั้นได้คุมเอาไว้ แต่ก็ยังมีช่องว่างทางขวามือหลังแรกนี้นะครับเป็นแพของท่านอดีตผู้การตำรวจภูธรจังหวัดธานีท่านได้ซื้อจากเจ้าของเดิมซื้อทั้งแพแล้วทะเบียนแพเป็นการซื้อขายบ้านแล้วนะแล้วก็รีโนเวทขึ้นมาใหม่ จะเห็นว่าลักษณะสวยงามมีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ นะฮะบางรายก็มีการทำพืชผักสวนครัวด้วยเมื่อได้ปลามาแล้วสามารถทำเครื่องต้มแกงได้เลย
อืม
มองไปด้านบนเห็นว่ามีอาคารหลังหนึ่งหลังคาสีม่วงยาวๆสะท้อนแสง นะฮะอันนี้เป็นอาคารที่สมเด็จพระนิธิราชเจ้าพระองค์ท่านทรงดำริดำริให้สร้างขึ้นมานะครับ นำครูมาสอนในเรื่องการทำอาหารคาวอาหารหวานการเริ่มพวงมาลัยการจัดดอกไม้การเย็บกระเป๋าการปั้นตุ๊กตาจากดิน ชื่อว่าศูนย์ฝึกอาชีพวงเดือนอาคมสุรธรรม สำหรับบ้านของสมเด็จพระนิธิราชเจ้ากรมพระเทพนั้นอยู่ทางขวามือไกลๆนะฮะ บ้านนั้นหลังคาทรงปัญญาทางขวามือนะฮะ หน้าบ้านนั้นกำลังมีการซ่อมแซมโดยใช้ผ้าใบสีฟ้าปิดอยู่ ซึ่งข้างบ้านชั้นสองนั้นจะมีใบเอ่อจานสีแดงใกล้ๆใบพัดพัดลมแอร์ นะถัดไปนะฮะหลังสีเขียวทรงทรงสูงต่ำนั้นเป็นบ้านพระสหาย มาที่แม่น้ำเห็นว่ามีมีแพหลังหนึ่งนะฮะหลังคาสีแดงที่เขียนคำว่าห้ามเข้าแพหลังนี้ก็เป็นแพส่วนพระองค์
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้พระองค์ท่านนั้นมีภูมิลำเนาที่บ้านหลังนี้นะครับบ้านเลขที่เก้าศูนห้า
อ๋อ
สำหรับแพหลังนี้แพเลขที่สองห้าเก้า ซึ่งในปีนี้พระองค์ท่านเสด็จมาแล้วสองครั้งนะฮะครั้งแรกเมื่อวันที่หกถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์ ครั้งที่สองในวันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษายน นะฮะช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีแล้วได้รับข่าวดีว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้พระองค์ท่านจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในการเสด็จแต่ละครั้งนะพระองค์ท่านจะเดินออกกำลังกายนะที่สันเขื่อนที่เราเห็นนะเห็นทุกเช้าทุกเย็นเลย
อืม ค่ะ
ในวันที่สิบห้านะที่พระองค์ท่านเสด็จมาแต่เช้าเลยเราก็ขับเรือรับข้ามมาแต่เช้านะฮะก็เห็นพระองค์ท่าน
อืม
เป็นเรื่องปกติแล้วตอนนี้นะครับ ในสมัยก่อนนะฮะทั้งสองฝั่งนี้เต็มไปด้วยหมู่เรือนแพ มีแพเป็นพันกว่าหลังคาแพ ซึ่งปัจจุบันนี้เหลือน้อยมากสำหรับเรือนแพเหลือแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้าหลังคาครัวเรือนเท่านั้นเอง เรือทางขวามือลำใหญ่ทางขวามือก็เช่นเดียวกัน เรือลักษณะนี้ในสมัยก่อนนี้จะมาจอดที่แม่น้ำสแกกรังนี้เป็นร้อยๆลำนะแต่ว่าในอำเภอหนองฉางหนองขยางบ้าง แล้วก็จะชาวนานั้นก็จะบรรทุกข้าวเปลือกใส่รถยนต์มาบ้างใส่เกวียนมาบ้างแล้วก็บรรทุกลงเรือลักษณะที่เราเห็นนี้เรือนี้ก็จะลากจูงไปประมาณสักเจ็ดลำถึงสิบห้าลำแล้วแต่ปริมาณข้าวเปลือก ร่องตามลำน้ำสแกกรังออกมาน้ำเจ้าพระยาแล้วก็ไปขึ้นลงสีจังหวัดพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครแต่ภายในของศาลหลักเมืองมองเข้าไปนะฮะตรงกลางของศาลหลักเมืองด้านในนั้นจะมีท่อนไม้ท่อนหนึ่งอยู่ตรงกลางท่อนไม้ที่ทำจากต้นคูนหรือว่าต้นชัยพฤกษ์ แต่ที่ปลียอดนั้นนะครับได้บรรจุเส้นพระเจ้าของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชบรมนาถบพิตรก็คือเส้นผมของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่ เรามองจากเรือสีเขียวกับเรือสีส้มไปเห็นว่ามีศาลเล็กๆนะฮะทางขวามือนะ ศาลเล็กๆสองศาลนี่แหละครับเป็นศาลของเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดธานี เป็นศาลของเจ้าแม่อุทัยเทวีนะครับ ถ้าเราขับเรือล้อมเกาะนี้ประมาณ สามสิบหกจุดสองห้า กิโลเมตร นะในสมัยก่อนเกาะแห่งนี้ไม่สามารถจะข้ามมาได้นะถ้าจะข้ามมาต้องว่ายน้ำข้ามมาหรือว่าพายเรือข้ามมาถ้าขับเรือไปด้านหน้านะประมาณสักสิบสองกิโลเมตรทางขวามือจะมีวัดใหญ่วัดหนึ่งก็คือวัดท่าสุง
อา
ประกอบด้วยวิหารแก้วร้อยเมตรปราสาททองคำวิหารพระห้าองค์วิหารพระสัปปะเจดีย์ทองคำแล้วก็วังมัจฉาบริเวณท่าน้ำหน้าวัด ผมขออนุญาตกลับลำเรือนะจะพาไปดูทางตอนเหนือของแม่น้ำสแกกรัง เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศของชุมชนเรือนแพสแกกรัง รันสองขวบคนระไต แ เรือขบวนตนแพ เรือทิ้ง พายทอง รับเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือตน งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนารายพายอ่อนยับ จ บงามงอ เอ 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 มาว่า แน่นเป็นพนัก รวนลูกสัตว์ แสนยากร ให้ เรือริ้ว ทิวธงสรอน สาขอลันครั้นคืนกอ เอ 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 เรือคุด ชะ ยุด หิว ชะ ริวลอยมา พันพยอง ถ้า ให้ คนระพาย กลายพายทอง ร้องโอเฮ โอเฮ มา เฮ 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 สุพรรณหงส์ ทรงผู้ห้อย งามสดช้อย ลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพรมดิน กลิ่นลาดเลือนเปื้อนตาชม เอ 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 เอ